สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา
ต้มมาม่า
กินมาม่าเผ็ดเกาหลีกัน แต่ว่าไม่ได้รีวิวในห่อนะคะฉากนี้เราตัดออกไป แต่ว่าเราต้มเส้นลงไปแล้ว ก็จะมีเส้นนะคะ แล้วก็ นี้ นะคะ วันนี้ถือส้อมมาก็กำลังต้มมาม่าอยู่ นี่จะให้ดู วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ คือน้องเรานะคะ แต่ว่าเป็นน้องไม่แท้
โอ้โหจะพูด เส้นก็จะเหลืองแล้วพี่
นี่เส้นกำลังนุ่มเลยนะคะกำลังแบบได้ที่เลย พอแบบอีกสักหน่อย นะคะ
แล้วไปตุ๊กตา แม่สิกลัวบักพริก
ยัง เดี๋ยวนะ เส้นยังไม่นุ่มเลย เดี๋ยวเราสักครู่ก่อนนะคะ
รออีกหนึ่งชั่วโมงก็ได้
อีกแป๊บเดียวค่ะ ก็วันนี้จะมาถ่าย แต่นี้เคยกินแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปเพราะเผลอลบคลิปลงไปค่ะ เกิดอะไรขึ้น ฉัน ลบคลิปทำไม ฮะ แล้วฉันจะลบคลิปทำไมอ่ะ วันนี้หัวเปียกนะคะ ฝนตกค่ะ ผ่าฝนมาเลยไปกินบิงซูมา ที่ร้านจุดสามจุดอร่อยมาก
นี่อะไรกัน
นะคะ นี่นี่นี่ วู้อีก นิดนึงนิดนึง เราจะให้ นะคะ
ต้มแล้วไปตุ๊กตาต้มแล้วไป
เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเอามาม่าใส่ถ้วยนะคะ สักครู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้มมาม่าเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ามาย้ายที่ถ่ายในครัวค่ะ เพราะว่าแม่กำลังจะทำกับข้าวเนาะ นี่เราจะมาตักเส้นกัน ยังไม่ได้ตักเลย ตอนนี้เราปวดอื้ออ่ะ เป็นไง ปวดอื้อ
พี่พี่ ขอน้ำหายไปไหน
เดี๋ยวเขาตักเส้นก่อน
พี่ขอน้ำหายไปไหน
เอาเอามาไว้ตรงนี้ นี่นะคะเป็นซองของมัน
นี่เป็นพริกนะคะ
นี่เป็นซอส แล้วก็แบบนี้
เดี๋ยวว่าจะใส่ไปนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาตักเส้นใส่กันเลย
แต่พี่ไม่เทเลยอะ
อุ้ย ไม่เอา เขากินแบบแห้งกัน เขาไม่กินแบบน้ำ
ทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อย
นี่นะคะ
โว้ยร้อน เพื่อนๆต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ โอเค ตักเส้นเสร็จแล้วเราจะ สักครู่ค่ะ ตักเส้นก่อนเสร็จก่อนนะคะ ก็ตักเส้นเสร็จแล้วนะคะ
เริ่ม
เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะคะ แต่ว่าขอตัดคลิปสักครู่นะคะ พอดีมีคนมา
ตา
คือแนน Channel นะคะ
ครับตุ๊กตา
เออแล้วต่อคลิปสองนะคะ เพราะว่าคลิปมันเต็มนะคะ เดี๋ยวขอไปลบคลิปลง YouTube ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ตุ๊กตาใน Channel นะคะ ตุ๊กตา Channel ตรงนี้ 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 กระทืบไลค์ให้ถึงหมื่นไลค์พันล้านไลค์เลย ก็สำหรับที่นี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย